จากบทเพลงนี้ Heal Our Soul
Relax, peacefulness, happiness and joyfulness แต่งมาได้ยังไงวะ ความสามารถรอบด้านจริงๆ มาแล้วมาแล้วกับโปรแกรมสูตรเด็ดเรียกความมั่งคั่งให้ฉับพลันในหัวใจวันที่สามสิบสี่ มีใครรอบ้าง รอไม่รอก็แล้วแต่ละตอนนี้
เอาสบาย
เจ็บมากเลย
โล่งและพร้อมแล้ว
หน้าเป็นแผลแต่ว่าไม่ได้ไปต่อสู้กับใครมาไม่รู้ว่าเก็บของอีท่าไหนอะ ไปข่วนเนี่ย หน้าเป็นรอยเลยเนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูว่า สกินแคร์ของบริษัทของพี่เนี่ยมันจะสามารถที่จะช่วยพี่ได้ไหม ตอนนี้กำลัง กำลังโดบ ถั่วเขียว กินต้มถั่วเขียวเพราะว่ามันมีโปรตีน ไม่รู้จริงหรือเปล่า จะไปค้นหามาเขาบอกมันมีโปรตีน ไม่มีโปรตีนกินก็ต้มถั่วเขียวกิน อร่อย แม่ต้มได้อร่อยมาก ไม่หวานมากอันเนี้ย หวานน้อย เนี่ย แปลกมากเลยอ่ะคือไม่ได้ไปต่อสู้กับใครนะจ๊ะอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ไม่รู้ผีที่ไหนมาผลัก เดี๋ยวจะดูที่ว่าสกินแคร์จะช่วยรักษาได้ไหม สวัสดีทุกคน อยากจะทำอะไรก็ทำเถอะ ทำอะไรที่มีความสุขก็ทำไป อร่อย อืม อร่อย เห็นเขาบอกว่า จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละ จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละแหมทำเป็นพูด มีคนก็บอกว่ากินไป คุยไป มันจะมีคีย์แพงๆออกมามันก็จริงอะเนอะจักรวาลมาทันที เพราะมันจะสบายอะ ดูแลตัวเองก่อน ทั้ง พลังกายพลังใจพลังจิตอ่ะ วันนี้ทำงานโอ้โหอัดแน่นเต็มเอียดเลยตั้งแต่เช้า จริงๆก็แน่นมาทุกวันนั่นแหละแต่วันนี้แน่นเป็นพิเศษเลยงาน ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าไม่รู้แล้วนะ เบาเพลงหน่อย เพลงที่คลอคลออยู่นี้คือแต่งเอง อ่า สบายมาก อาบน้ำ กินขนมโปรตีนจากธรรมชาติ ดื่มน้ำ อือหือ แล้วแบตจะมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ยไม่คุณไม่ไม่คุณไม่ทุนกันหน่อม อืม เขาให้ไลฟ์แป๊บเดียวแล้วให้ไปนอน แล้วรีบพูด เอาพูดง่ายๆว่า เราอะ อยากทำอะไรที่มีความสุขเราก็ทำไปเถอะ ครูเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าวันนี้ทำไม่ได้หยุดเลย แล้วก็วันนี้หยุดเพื่อที่จะเคลียร์งานอสังนะหยุดงานส่วนตัว ที่จะเคลียร์งานอสังซึ่งก็เป็นงานส่วนตัว เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเป็นงานส่วนตัวแบบส่วนรวม งานส่วนตัวแบบส่วนรวมคือ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ไปคนอื่นเขาก็ไปไม่ได้อ่ะเออแต่งานส่วนตัวส่วนตัว แบบส่วนตัวคือ เราไม่ไปเราก็แค่ แค่มีผลกับชีวิตเราแต่ถ้าเกิดงานส่วนตัวแบบส่วนรวมเนี่ยคือถ้าเราไม่ไปคนอื่นเขาไปต่อไม่ได้ นะ ก็เร่งทำแบบเคลียร์ป้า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 วันนี้คัดซับ น่าจะร่วมสามสิบเคสได้อ่ะ คัดรัวๆคัดแบบปืนกลน่ะแต่สิ่งที่เจอคือ ทำไปได้ประมาณครึ่งทางอ่ะ ต้อง ลงมาจากห้องทำงานหรือคือจะต้องขอแบบ ขอออกมาจาก กองงานตรงนั้นน่ะเพื่อที่จะลงมาเปลี่ยนสับสวิตช์ตัวเองอ่ะลงมานอนแบะ นอน <coughs> นอนเหมือนคนที่แบบไปต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ มันเป็นแบบนั้น แล้วเสร็จแล้วอะ สิ่งที่จะบอกก็คือ มันไปต่อไม่ได้ก็ไม่ฝืนนะ มันไปโอ้ยแสบโชคดีนะเนี่ยที่มันมามาเกิดตรงเนี้ยมันหน้าจอมันจะมองไม่เห็นแต่หันปุ๊บนี่คือจะเห็นเลย เป็นด้านที่หล่อซะด้วยนะเนี่ยปกติแล้วด้านเนี้ยจะเป็นหน้าที่คิดว่า โอเค หน้านี้ก็หล่อเหมือนกันหล่อคนแบบ เหมือนมีสองคนในร่างเดียวสองหน้าไม่เหมือนกัน ถึงไหนนะก็คือว่า ก็คือรู้สึกว่า เราต้องสับสวิตช์ตัวเองอะแล้วก็ปรับสมดุลให้เร็วที่สุดวันนี้สิ่งที่ครูทำครูก็นอนสมาธิ แล้วก็ นอนสมาธิแล้วก็ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปโฟกัสอยู่กับ ความเจ็บปวดในช่องท้องอะคือเข้าใจไหมทำงานจนมันเกร็งอยู่ที่หน้าท้องอะ แล้วมันเครียดมากมันเหมือนกับเครียดลงท้องเลยอะแบบนี้ไง ใครเคยเป็นบ้างคือทำงานหนักมาก เสร็จแล้วครูก็ต้องแบบ ลงมานอนแผ่แบบปล่อยเลยอะแบบปล่อยแบบ ไม่เอาอะไรอีกแล้วอะแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็ ปล่อยอยู่กับลมหายใจสักพักหนึ่งแล้วมันก็ค่อยๆได้เปิดเปิดหน้าต่างอะที่บ้านเนี่ยแล้วก็ให้ลมเย็นๆมันพัดแล้วก็ค่อยๆคูลดาวน์ แล้วก็ค่อยๆคลายความเกร็งกล้ามเนื้อตรงช่องท้องเรื่อยๆจนกระทั่งมันแบบ เบาขึ้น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 จนมันโอเค ไม่ไม่ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรแล้วก็กลับขึ้นไปทำงานต่ออีกรอบหนึ่ง จนเคลียร์เสร็จเคลียร์สำเร็จไป เอาลืมลงมอยเจอร์ คือช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงที่แบบเราต้องบำรุงตัวเองอะ บำรุงทั้งผิวพรรณ พรุ่งนี้น่าจะได้เลิกสับตัดผมแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องตัดละ บำรุงผิวไปก่อน โอเคไหม ก็จะทำแบบนี้แหละ ถ้าดูสมัยก่อนอะนะจะไม่ได้พูดช้าขนาดนี้ จะพูดเร็วมากแล้วก็ไม่ค่อยนิ่งมือไม้ก็จะสั่นไปหมดเลยไปดูได้คลิปเก่าๆมันเพราะว่าเราใช้คลื่นตื่นเต้นอะ เราใช้คลื่นตื่นเต้นในการที่เรา จะทำไลฟ์สดหรือว่าเราเราพูดจากับผู้คนอะ เราใช้คลื่นตื่นเต้นแต่ ในตอนนั้นเราก็คิดว่าเราเจ๋งอะเราคิดว่าเฮ้ยเราเราแม่งสุดยอดอะ แต่กลับไปดูแล้วก็เออมันก็สุดยอดจริงๆแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะพูดช้าแต่เนื้อหาก็เต็มๆอ่ะ เนื้อหาก็เต็มๆเราก็พูดแบบชัดถ้อยชัดคำเราพูดแบบ มีสติ รู้ทุกคำที่พูดอ่ะ รู้ทุกสิ่งที่ทำรู้ทุกกิจที่ทำรู้ทุกคำที่พูดอ่ะ ว่าถ้าเราไม่มีสติเนี่ยขนาดหน้าเป็นแผลเรายังไม่รู้เลยว่ามันมาจากไหน เดี๋ยวทาอีกกระปุกหนึ่งเสร็จก็จะไปนอนละ แล้วก็อาจจะหารายการอะไรเบาๆดูสักหน่อยหนึ่งอ้ามีความสุขอะไรก็ทำไปคือจริงๆแล้วอ่ะครูคิดว่าคือครูเนี่ยก็ยังเป็น The Rich Online อยู่นะครูก็ยังทำอยู่ไม่ใช่ว่าครูไม่ทำครูก็ยังยืนหยัดมาเจ็ดปีแปดปีเนี่ยครูไม่เคยที่จะเปลี่ยนแปลงไปไหนเลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่ครูอยากจะบอกก็คือว่าบางครั้งน่ะ จริตของคนเรามันไม่เหมือนกันมันก็ เราแลกด้วยชีวิตอะลมหายใจพีให้เธอมาก็ตลอดระยะเวลาเจ็ดแปดปี ลมหายใจพีให้องค์กรน่ะก็พลีมาให้องค์กรตลอดระยะเวลาเจ็ดแปดปีอะแต่ตอนนี้คือเราก็ยังไม่ได้เลิกไปทำไหนแล้วก็ทำทุกอย่างทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องหน้านะเราอาจจะไม่ได้ออกไปในที่หน้าเพจหลักแต่เราก็ยังทำอยู่ ทีมงานเราก็มีอยู่ถึงแม้ว่าทีมงานเราจะคิดว่าเราทำหรือเราไม่ทำเราก็ไม่รู้หรอกแต่เราก็เชื่อมั่นว่าทีมงานของเราอ่ะ เขาจะรู้อยู่แล้วว่าครูอ่ะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ครูทำคือครูไม่ครูไม่กดดันทีมงานแล้วครูก็ ไม่ได้แบบ ให้ใครต้องทำอะไรใครอยากทำอะไรก็ทำ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกคือครูเองไม่เคยหยุดทำแต่ถ้าเกิดคุณจะหยุดทำหรือคุณจะอยากจะทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบก็มันเป็นสิทธิ์ของทุกคน เพราะตัวครูเองอ่ะครูก็อยากจะบอกว่าตัวครูเองอ่ะ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงหรือว่า เปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นเลยแม้กระทั่งสิ่งที่ครูรัก ที่สุด บางครั้งครูอยากจะทำเขาก็ยังไม่ให้ครูทำได้มันไม่มีอะไรมันเป็นไม่มีอะไรเป็นเรื่องแน่นอนอ่ะ ครูอยากจะช่วยก็ไม่ให้ครูช่วยครูอยากจะ สอนก็ไม่ให้ครูสอนครูอยากจะ ทำให้มันมากกว่านี้ก็ไม่ให้ครูทำครูก็โอเคครูก็ยอมรับได้กับสิ่งที่ที่ครูได้รับแต่ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงความรักของครูได้ไหมมันเปลี่ยนแปลงความรักของครูไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ครูอยากพูดแล้ววันเนี้ย เพราะครูมีความรู้สึกว่า อย่างวันเนี้ยครูดู กับ ครูเขามาสอนเหมือนกับสมัยก่อนอย่างเงี้ยแต่งไปคุยไปอ่ะครูอ่ะก็ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีแปดปีอ่ะเนี่ยเห็นไหมว่าทำไมครูไม่ได้นัดกันเลยแต่ครูอ่ะ ก็ชอบอยู่แล้วที่จะแต่งไปคุยไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติอ่ะคือพูดคุยกันอ่ะ คือครูไม่ได้จะต้องมานั่งขายของหรืออะไรแต่นี่คือสิ่งที่เรากินเราใช้อ่ะ เออแล้วเราก็มันเป็นธุรกิจของเรามันเป็นครีมของเราผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ของบริษัทของโรงงานผลิต ของโรงงานบริษัทของที่ครูทำอยู่เพราะฉะนั้นครูก็กินใช้แล้วบริษัทก็สนับสนุนให้สินค้ามา ลองลองใช้ แล้วก็มาทำรีวิวทำอะไรครูก็ใช้ให้ดูว่า สินค้ามันพูดได้อยู่แล้วดูจากหน้าตาครูเนี่ยครูเพียงแค่ลงบำรุงต่อเนื่องกันมาให้เห็นเนี่ย อีกครั้งหนึ่งอะ เมื่อถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามวันที่แล้วอ่ะจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เงางามแล้วก็ไม่ได้ดูชุ่มน้ำแบบขนาดนี้เลย แต่ตอนนี้คือผ่านมาแค่สามวันสี่วันแต่ปกติแล้วครูใช้มาตลอดนะ เพียงแต่ว่าอาจจะสัก ประมาณ หนึ่งเดือนอะไรมาเนี่ยครูอาจจะไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่ หรือว่าบำรุงก็ไม่ได้บำรุงให้ดูเท่านั้นเองแต่แต่ปกติแล้วครูก็ใช้อยู่ตลอดเวลาเลยถ้าทุกคนรู้อ่ะเพราะว่าครูเป็นคนที่รัก อ่าความสวยความงามอ่ะเนาะเออเครื่องสำอางบิวตี้อะไรแบบเนี้ย ถึงครูจะเป็นแบบนี้ครูก็ชอบแต่งหน้าชอบดูคนแต่งหน้าครูไม่แทบจะ ปัจจุบันนี้นะสิ่งที่ครูปรารถนามากที่สุดคือครูสามารถเดินออกหน้าสดออกไปได้โดยที่ครูไม่ต้องมานั่งโบ๊ะแป้งอ่ะ เออแต่เดี๋ยว cushion ตัวใหม่ก็จะมาครูก็จะเอามาลองให้ดูว่าเออเฮ้ยเนี่ยสินค้าของเราอ่ะมันดีจริงๆมันเป็นสินค้าของบริษัท และโรงงานผลิตคือเรามีโรงงานผลิตของตัวเราเองไง แล้วเราสามารถที่จะ อ่ามี รับผลิตได้อีกด้วยอ่ะมันไม่ใช่แบบ เป็นแค่ขายปลีกอะไรอย่างเดียวคือมันได้มากกว่านั้นน่ะ อ่าแต่เพียงแต่ว่าครูไม่ได้ออกมา อ่าทำให้ให้เห็นเด่นชัดเพราะว่าตัวครูเองน่ะแบตจะหมดแล้วพี่ออนสวัสดีจ้ะ ก็คืออยากจะบอกว่าเราอะ ไปลุยทางด้านอสังหาเนาะแล้วก็ส่วนตัวของ เรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรคลื่นจะแรงๆนิดนึงนะปากไม่ตรงไม่เป็นไร แล้วก็ก่อนจะจบก็คือ ครูก็ทำอสังหาครูก็ทำ The List ออนไลน์อยู่ตามปกตินั่นแหละแล้วครูก็ทำอสังหาของ The List ออนไลน์นั่นแหละเกี่ยวกับ การรับขายฝากจำนองแล้วครูก็ยังเป็นโค้ชที่ให้แรงบันดาลใจยังสอนกับพวกเราอยู่เหมือนอย่างที่ครูเคยทำมาตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีแล้วครูก็ ช่วยคนน่ะในการที่จะปลดล็อกเกี่ยวกับ แก้ปัญหาก้าวข้ามอะไรต่างๆที่ที่เรา เจอแล้วเราผ่านมันได้ยังไงเราก็เอาออกมาแบ่งปัน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าเรื่องอะไรพวกนี้คือครูก็ยังทำเหมือนเหมือนเดิมที่ครูเคยทำมา เจ็ดแปด ปีเนี่ยที่ครูทำเนี่ยคือครูมีความสุขที่ครูจะทำอะไรครูก็ทำ แล้วครูก็ไม่ได้เปลี่ยนแบรนด์ไปไหนแล้วครูก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูทำเนี่ยครูทำเป็นลมหายใจของครูอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปริมาณความมากน้อยเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ ส่วนคนอื่นจะทำอะไรยังไงครูก็ไม่บังคับอะไรเพราะว่าแต่ละคนน่ะก็จะมีความรักความชอบไม่เหมือนกัน แล้วครูก็ได้แต่ภาวนาว่าเออเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะ การลงมือทำและการฝึกฝนของเราเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะ ลงล็อกโปะเชะและ ผลลัพธ์อะที่เราปลูกไว้อะมันจะเติบโตได้ในที่สุดนะคะอันนี้เป็นโปรแกรมจิตสูตรเด็ดเรียกความมั่งคั่งให้มีความสุขฉับพลันในหัวใจเนาะเราก็โปรแกรมบอกตัวเราเองอย่างเงี้ยมาตลอดระยะเวลาแล้วก็หวังว่าคลิปนี้ดีและจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับทุกคนนะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ตื่นเช้ามามาดูก็ได้หรือว่าจะมาย้อนหรือว่าฟังอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรได้ได้หมดทุกอย่างนะคะเพราะครูทำเป็นโปรแกรมช่วยตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็แบ่งปันให้กับโลกใบนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ